ภาพบรรยากาศชนบท ยามเช้าๆ อากาศเย็นสบายสดใส เห็นพืชพันธุ์เจริญงอกงามดี ขอนำภาพนี้มาให้ทุกคนทุกท่านได้รับชมกัน เป็นไร่ข้าวโพด ไร่ข้าวโพดและพืชต่างๆ มีหลากหลายชนิดนะ ก็นำภาพบรรยากาศให้ทุกคนท่านได้รับชมกัน ตอนนี้เกษตรกรก็ออกมาจากบ้านกันละ มาดูแลพืชสวนไร่นา ก็เดี๋ยวขอถ่ายให้ทุกคนได้รับชมตรงนี้เนาะ ตอนนี้ก็มีชาวสวนกำลังทำอะไรอยู่ในสวนนู้นนะครับ เป็นสวนอะไร สวนมะเขือ สวนมะเขือตรงนู้นนะครับ เก็บมะเขือกันบ้างนะ มะเขือ หรือว่าทำอะไร <laughs> เอาหญ้า ถอนหญ้าหรือเปล่า เพราะมะเขือก็ยังไม่มีผลเท่าไหร่ กำลังออกดอกอยู่เนาะ ผลกำลังออกเจริญงอกงามอยู่ดี ครับ เห็นพืชสวยๆ ก็เป็นวิถีชีวิตของชนบทนะ เก็บภาพมาให้ทุกคนได้ดูได้ชมกันนะ ท้องทุ่งเปลี่ยนไปตามฤดูกาลเนาะ หน้านาก็ทำนา หน้าก่อนนา เก็บเกี่ยวนาแล้วก็ปลูกพืชหมุนเวียนไปเรื่อยๆ ครับ มีมะเขือ มีข้าวโพด มีถั่ว มีหลายๆ อย่างนะครับ พริกก็มีครับ แมวเหมียว เหมียวทำอะไรอยู่นั่นลูก นั่งทำอะไรนี่ รอหลวงปู่เหรอ หลวงปู่มาแล้วลูก มาแล้วครับ โอ้ยเหมียว เหมียวรอหลวงปู่เหรอ <laughs> ปู่กลับมาแล้วครับ ปู่กลับมาแล้ว ขอนำภาพสวยๆ งามๆ ให้กับทุกคนทุกท่านได้รับชมกันเนาะ หลวงปู่กลับมาแล้ว น้องแมวน้องไก่ ปู่กลับมาแล้ว น้องแมวน้องไก่ เด็กวัดโป่งชัย แจ้ห่ม ลำปาง ออกมารับหลวงปู่กันใหญ่เลย เอา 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 ใครมาก่อน แพนด้า แพนด้ามา แพนด้า แพนด้าน้อย สองสาม น้องสามสีอ่อน บุญ บุญไหล บุญทอง แพนด้าเทา แพนด้าเทาเล็ก น้องเทาใหญ่ แพนด้าดำ ดำใหญ่ น้องสีสีหางกวัก น้องทองอ่อน ทรัพย์ทวี สีขาวหลังจุด ส้มขาวใหญ่ กอไก่ขึ้นมานี่เลยเหรอลูก <laughs> กอไก่ กอไก่ อ่ะ มาแล้ว มาแล้ว ปู่กลับมาแล้วครับ สีสีหางยาว สีสีหางยาว น้องทอง แพนด้าดำ น้องผ้าขาวลายเทา ผ้าขาวเทาลาย สามสีเล็ก สามสีเล็ก สองอนง อ่ะ สองอนง อยู่นี่หนึ่ง ทางนี้อีก ทางนี้อีก อ่ะ สองอนง ทางนี้สอง <laughs> โอ้ เยอะแยะ เยอะแยะ รับหลวงปู่กันแล้วเนาะ อ้าว กอไก่ตีกันทำไมลูก กวนกันทำไม กวนกันทำไม ครับ หลวงปู่ก็ <laughs> นำภาพสวยๆ งามๆ ยามเช้าๆ เนาะ ในเส้นทางที่หลวงปู่เดินออกไปรับบิณฑบาตด้านนอก แล้วกลับเข้ามาด้านใน น้องเหมียวก็รอรับหลวงปู่ น้องเหมียวน้องไก่รอรับหลวงปู่เพื่อรออาหาร รออาหาร ครับ เช้าๆ นี้อากาศดีๆ นะ อากาศดีๆ เด็กๆ ก็ออกมาเล่นกัน ก็ขออนุโมทนากับทุกคนทุกท่านที่ได้รับชมคลิปต่างๆ ที่หลวงปู่ได้ถ่ายทำให้ทุกคนทุกท่านได้รับชมรับทราบเนาะ เป็นเรื่องราวที่อยู่เกิดขึ้นในชนบทที่ทุกท่านได้รับชมในคลิป ถ้าหากว่าอยากจะเข้ามาชมด้วยสายตาของท่านก็สามารถเข้ามาได้เนาะ ที่พุทธสถานวัดโป่งชัย ตำบลบ้านสา อำเภอแจ้ห่ม จังหวัดลำปาง ในช่วงเทศกาลปีใหม่สงกรานต์นี้ สงกรานต์ปีใหม่นี้ สงกรานต์ปีใหม่ไทยนี้ก็ขอเชิญเนาะ ทุกท่านครับเข้ามาไหว้พระ สรงน้ำพระ เปลี่ยนผ้าห่มพระประธาน และก่อพระเจดีย์ทราย ขนทรายเข้าวัดกัน ซึ่งเป็นประเพณีที่ปฏิบัติสืบต่อกันมายาวนาน หากว่าท่านใดไม่มีโอกาสเข้ามา แต่อยากจะร่วมบุญก็ขอเชิญได้ตามกำลังศรัทธานะ ติดต่อมาที่เบอร์หลวงปู่ก่อนเนาะ โทรศัพท์มาก่อนได้ที่ 0654898652 ครับ เบอร์โทรศัพท์เนาะ 0654898652 ก็มาจะได้ <coughs> อธิบายเรื่องการจะร่วมบุญด้วยวิธีไหนเนาะ ทำอย่างไรบ้างเนาะ สำหรับผ้าห่มพระประธานนั้นก็สามารถร่วมสมทบกันได้เนาะ มีทั้งหมดสามองค์ด้วยกัน สี่องค์แล้วกันเนาะ สี่องค์แล้วกัน คือพระประธานในโบสถ์ พระพุทธชัยมุนีศรีโป่งชัย หลวงพ่อพระเจ้าทันใจ และพระนอนพระปรินิพพานนะครับ ก็ทั้งหมดสี่องค์ด้วยกัน ก็ขอเชิญสมทบได้ตามกำลังศรัทธาเนาะ โทรมาก่อนเนาะ โทรศัพท์ 0654898652 สำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติไว้เท่านี้ ขออนุโมทนากับทุกท่าน โชคดีมีความสุขทุกการทุกคนทุกท่าน สาธุ เหมียวไก่รอเดี๋ยวแป๊บนึงลูกเนอะ น้องไก่รอเดี๋ยวนะ น้องไก่นะ เดี๋ยวปู่เก็บสัมภาระก่อนนะครับ รอเดี๋ยวเนาะ เดี๋ยวได้กินอาหารนะครับ น้องเหมียวกินไปรอบนึงแล้วก่อนบิณฑบาต เดี๋ยวจัดให้ใหม่ครับ นี่เดี๋ยวหุงข้าวแล้วเนาะ ข้าวหุง ข้าวสุกคู่กับเนื้อปลา เนื้อปลาครับ ขออนุโมทนาสาธุ เหมียว เหมียวรอเดี๋ยวครับ